และแน่นอนค่ะช่วงแรกนะคะเดี๋ยวอาจารย์เจนจะมานะคะพูดถึงศิลปินท่านนี้ถ้าไม่พูดถึงเนี่ยเรียกได้ว่านะคะถือว่าผิดจริงๆเพราะศิลปินท่านนี้เป็นศิลปินนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นศิลปินอาวุโสของวงการเลยก็ว่าได้นะคะท่านนะคะเป็นศิลปินที่หลากหลายคนพอเอ่ยชื่อปุ๊บนะคะก็จะต้องนะคะนึกหน้าท่านออกนั่นเองนั่นก็คือคุณสุรชัยสมบัติเจริญนั่นเองค่ะคุณสุรชัยสมบัติเจริญหรือพี่แอดนะคะก็นะคะปัจจุบันก็อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะซึ่งจะเต็ม หกสิบ ปีนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมค่ะเรียกได้ว่านะคะท่านเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีค่ะหลากหลายคนนะคะก็จะไล่ไม่ถูกนะคะว่าเอ๊ะลูกชายนะคะของคุณอาสุรพลสมบัติเจริญเนี่ยมีใครบ้างนะคะบอกได้เลยค่ะพี่แอดหรือพี่สุรชัยสมบัติเจริญนั้นเป็นนะคะบุตรชายคนที่สามนั่นเองค่ะและเพลงที่ฮิตโด่งดังนะคะหลายคนรู้จักกันนะคะเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเพลงสาวสวนแตงนะคะหรือเพลงน้ำตาจ่าโทเพลงกว้านพะเยาหรือนะคะจะเป็นอีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือเพลงเป็นโสดทำไมค่ะและที่ฮือฮากันนะคะเมื่อไม่นานมานี้นะคะหลังจากพี่สุรชัยนะคะสมบัติเจริญของเรานั้นได้ขึ้นเขียงผ่าตัด Face Off ค่ะเรียกได้ว่ากระชากวัยนะคะลงมา ยี่สิบ ปีค่ะจนกลายเป็นข่าวใหญ่สะท้านวงการนะคะและตอนนี้นะคะนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ค่ะคุณสุรชัยสมบัติเจริญหรือพี่แอดนะคะก็นะคะหลังจากที่ได้ Face Off ออกมาเรียบร้อยแล้วได้เปลี่ยนนะคะ รูปร่างนะคะภายนอกนะคะได้ปรับนะคะสิ่งที่มันหย่อนมันคล้อยให้มันดูตึงนะคะก็ได้ออกนะคะเพลงใหม่นะคะปล่อยซิงเกิลออกมาค่ะชื่อเพลงตึงสุรชัย Face Off นะคะในจังหวะคึกคักสนุกสนานค่ะส่วนเนื้อเพลงนั้นก็แสนจะเข้ากับลุคใหม่นะคะของพี่แอดของเรานั้นแบบสุดๆค่ะวันนี้นะคะอยากจะมานะคะเจาะดวงพี่แอดสักนิดหนึ่งนะคะบอกได้เลยนะคะว่าดวงของพี่แอดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับว่านะคะพี่แอดนั้นไม่ได้ปลดปล่อย ในเรื่องของพลังความสามารถทั้งหมดมานะคะหลากหลายคนนะคะจะสังเกตบางทีพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะเรายังมีความเอ่อเป็นเด็กอยู่หรือยังมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเป็นในแนวที่เขาเรียกว่าเป็นความฝันที่เราอยากจะทำนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนลุคข้างนอกนะคะอาจารย์เชื่อว่าหลากหลายคนนะคะอาจจะได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พี่แอดว่าโอ๊ยทำไมพี่แอดเขากล้าเปลี่ยนลุคจังเลยทำไมถึงเป็นข่าวใหญ่พี่แอดรู้สึกยังไงหรือมีสุขภาพจิตอย่างไรกับข่าวแบบนี้แต่อาจารย์บอกได้เลยค่ะว่าคนเรานั้นเกิดมามีหนึ่งชีวิตค่ะดังนั้นนะคะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะแม้สิ่งนั้นเนี่ยคนอื่นจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขทำไปอาจารย์เชื่อว่าพี่แอดมีความสุขค่ะในการที่ทำ Face Off ในครั้งนี้ และนะคะถึงได้สื่อสารออกมานะคะในเพลงตึงสุรชัย Face Off นะคะที่เป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะคะให้คุณผู้ชมนั้นนะคะได้เข้าใจถึงความสุขค่ะความรู้สึกดีความรู้สึกที่เป็นนะคะความรู้สึกที่มีความสุขนะคะเพราะบอกได้เลยบางครั้งเนี่ย คนเราเนี่ยนะคะอยากจะทำนู่นทำนี่มากมายแต่หลากหลายคนขาดความกล้าค่ะแต่พี่แอดนะคะก็กล้าที่จะทำค่ะทำเพื่ออะไรทำเพื่อโอเคเราไม่ได้ต้องการให้ใครมาชมเราว่าเอ้ยหล่อจังหน้าเด็กจังแต่บางทีมันเป็นความปลื้มนะคะหรือความรู้สึกส่วนตัวนั่นเองนะคะอาจารย์ขอแนะนำสักนิดนึงนะคะสำหรับนะคะพี่แอดสุรชัยสมบัติเจริญนะคะถ้าอยากให้ดวงพุ่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นในวันเกิดค่ะยี่สิบห้าสิงหาคมนะคะให้ทานมังสวิรัติตลอดทั้งวันและที่สำคัญค่ะถวายผ้าไตรจีวรเก้าชุดนะคะจะช่วยให้อะไรต่างๆที่เคยติดขัดนั้นนะคะจะดีขึ้นและที่สำคัญจะดึงความสามารถนะคะดึงพลังนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในนะคะมาใช้ให้ได้มากขึ้นและจะโด่งดังนะคะและที่สำคัญจะมีผลงานดีๆออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังอีกมากมายนั่นเองค่ะนี่คือนะคะศิลปินในดวงใจของเราค่ะพี่แอดสุรชัยสมบัติเจริญนั่นเองค่ะ